ตรงนี้เป็นส่วนของชุมชนที่เขาอยู่มาแต่เดิมนะครับเราเลยสงสัยว่า เข้าไปเป็นบ้านเรือนนะครับ เลิศนะครับ อากาศโอเคมากครับถ้าไม่ติดหน้าหาดราคาก็จะถูก หาด มี ค่ามีค่าถูกราคามักจะถูกกว่าค่า หาดทะเล นะครับถ้ามา จากหน้าด่านนั่ง สองแถวมาจะเห็นบรรยากาศที่ผมกำลังถ่าย เป็นวัดนะฮะ วัดเกาะเสม็ดครับ แล้วก็มีเซเว่นด้วย เซเว่นอีเลฟข้างหน้าจะเป็นจุดที่เก็บตังค่าเข้าอุทยานนะครับมาที่นี่ไม่ต้องเสียค่าเข้าอุทยาน ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวรถเราจะจอดแล้วก็ต้องเสียตังค่าเข้าอุทยานครับ แต่ว่าเขาตอบไปแล้ว นี่ตรงบริเวณที่ทำการอุทยานและศูนย์บริการนักท่องเที่ยว จากตรงนี้อ่าววงเดือน 2.5 กิโลอ่าวพร้าว 3 กิโลอ่าวปะการัง 6 กิโล ที่เป็นด้านหลังของหาดทรายแก้วนะครับ นี่จะเป็นภาพด้านหลังของหาดทรายแก้ว
เดินมาไม่ไหว
เดี๋ยวกำลังจะไปตรงหาดทรายแก้วด้านปลายของ อ่าวไผ่นะครับตรงนี้จะมีร้านดังอยู่ร้าน เยอะนะครับแนะนำอาหารอร่อย ใครชอบฟังเพลงฝรั่ง ไว้ส
อารมณ์ประมาณเกาะเต่า
ครับเดี๋ยวลงมาที่ตรงนี้แล้วก็ขวาไปครับนี่คือ ถ้าใครอยากเดินก็เดินมาได้ เดินมา ท่านก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะ แต่เยอะนะครับ
แก้ว
ก็
แก้ว
จะเรียกว่าอ่าวลุงเจี๊ยบนะ
อ้าวเทพดีอยู่นี้เลย
ฮะ